สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต้องบอกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต้องดูค่ะ เพราะว่าเปียจะมาพูดถึงเรื่องบนเตียง เรื่องชีวิตคู่นะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของเปียเลยค่ะ เรื่องชีวิตคู่ของเปียคือบอกเลยว่านอยแล้วก็ fail มากๆ เพราะว่าแฟนเปียนะคะ ไม่ค่อยทำการบ้านค่ะ นกเขาไม่ขันบางทีขันขึ้นนิดเดียวนะคะ ก็ล่มปากอ่าวซะแล้วนะคะ บอกเลยว่ามันทำให้เราเสียความรู้สึกแล้วก็ fail นอยมากๆเลยนะคะ เปียก็เลยต้องหาตัวช่วยนะคะ มาให้เขาทาน ซึ่งตัวนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเวลกล่องแดงตัวนี้เลย ต้องบอกว่าตัวนี้ต้องยกนิ้วให้คะแนนเต็ม สิบ ให้เต็ม สิบ เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาทานเม็ดแรกเข้าไป สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะทำการบ้านได้รวดเร็วมากๆ ไม่ต้องเล้าลมนานๆ โดแบบโดนานมากๆนะคะ และที่สำคัญคืออึดด้วยสามารถเบิ้ลได้หลายรอบ สองถึงสาม รอบกันเลยทีเดียวจากปกติรอบเดียวก็ว่าจะเป็นลมแล้วนะคะ แต่พอเจอตัวนี้เข้าไป บอกเลยว่าโอ้โหเลิศและก็แซ่บมากๆเลยนะคะ นอกจากจะทำให้อึดทนนานแล้วนะคะ ยังช่วยเพิ่มขนาดให้ใหญ่ยาวด้วย ผู้ชายคนไหนนะคะที่รู้ตัวค่ะว่าตัวเองเล็กมากๆเลยเอาไปทานนะจ๊ะตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้ค่ะ ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย ใครที่เครียดทำงานเยอะพักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนเพลียเอาตัวนี้ไป เพราะว่าเขามีสารสกัดนะคะที่ได้จากโสม กระชายดำหอยนางรม เห็ดหลินจือ แอลคาร์นิทีน แล้วก็อีกมากมายหลายตัวกันเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของน้องชายเพียงอย่างเดียว ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพอีกด้วยนะคะ แนะนำจริงๆค่ะตัวนี้ บอกเลยว่าใครนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่อยู่ตอนนี้ค่ะ รักไม่ happy ไม่แซ่บไม่ซ่านนะคะ ในเรื่องของบนเตียงเอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเวลตัวนี้ไปทานเลยนะคะ รับรองค่ะซื้อซ้ำเบิ้ลหลายรอบกันแน่นอนจ้า